หากกล่าวถึงสถานศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขต สอง โรงเรียนวัดเปร็งราษฎร์บำรุงศรีวรพินิจวิทยาคารของเรา เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณวัดเปร็งราษฎร์บำรุง พื้นที่โดยรอบรายล้อมไปด้วยการทำเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และความเจริญทางด้านวัตถุค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประวัติพงษ์รอดกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเปร็งราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง โรงเรียนวัดเปร็งราษฎร์บำรุงจัดการเรียนการสอนในระดับอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ขณะนี้มีนักเรียน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ซึ่งมีบริษัทปูนซีเมนต์ไทย เอส ซี จี เป็น school partner ในการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนประชารัฐโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อบ่มบ่มเพาะอุปนิสัยให้อยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน และกระผมเองก็ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารงานทั้งสี่งาน ทั้งงานบริหารวิชาการ งบประมาณ งานบุคคล และบริหารทั่วไป ซึ่งทำให้โรงเรียนมีประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลอาทิเช่น รางวัล ไอ คิว เอ Award ของสพท.ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และรางวัลโรงเรียนสีขาวระดับเงินปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดเปร็งราษฎร์บำรุง ได้ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อบ่มเพาะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โดยการปรับสภาพแวดล้อมให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน ให้หนูเพื่อนๆและน้องๆ จากโรงเรียนของเราได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆ จากฐานการจัดการเรียนรู้จำนวน แปด ฐานและอีกหนึ่งโครงการ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ฐานการปลูกผักสวนครัว สาม ฐานทอเสื่อทอใจใฝ่พอเพียง สี่ ฐานเพาะเห็ดนางฟ้า ห้า ฐานเลี้ยงกบ หก ฐานทำน้ำสมุนไพร เจ็ด ฐานทำน้ำหมักชีวภาพกู้โลก แปด ฐานการคัดแยกขยะ และโครงการบูรณาการฐานการจัดการเรียนรู้สู่ภาษาต่างประเทศค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารโรงเรียนวัดเปร็งราษฎร์บำรุง ผมได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารโรงเรียนและในชีวิตประจำวัน และได้ร่วมมือร่วมใจกับคณะครู พัฒนาโรงเรียนตามบริบทของโรงเรียนโดยการจัดสร้างฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งสิ้น แปด ฐานกับอีกหนึ่งโครงการ และฐานที่สำคัญ คือฐานการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ดิฉันและคณะครูในโรงเรียน ได้เข้ารับการพัฒนาโดยการอบรมในเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการสนับสนุนจากหน่วยงานของ เอส ซี จี ความรู้ที่ได้ที่ได้เข้ารับการอบรมก็จะเป็นความรู้ในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การถอดบทเรียน สอง สาม สี่ การจัดทำแผนการเรียนรู้บูรณาการกลุ่มสาระ เพื่อบ่มเพาะนิสัยอยู่อย่างพอเพียงให้กับนักเรียน และศึกษาดูงาน ในโรงเรียนที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากความรู้ที่ได้รับเข้าได้ได้รับการอบรมครั้งนี้ คณะครูผู้บริหาร ได้นำมาจัดการเรียนรู้โดยจัดเป็นฐานการเรียนรู้ แปด ฐาน หนึ่ง โครงการ จัดทำแผนการเรียนรู้บูรณาการ แปด กลุ่มสาระ เพื่อบ่มเพาะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงให้กับนักเรียน แล้วก็จัดกิจกรรม โดยให้นักเรียนเข้าเรียนตามฐานการเรียนรู้ กิจกรรมที่จัดเราจะจัดในวันจันทร์ ในชั่วโมงของ ลดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โดยที่ไม่กระทบกับโครงสร้างวิชาต่างๆ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิชพลพรหมงาม ผมได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยนำหลักสองสามสี่มามาใช้ในการเรียนหนังสือ ผมผมได้เตรียมการอ่านหนังสือไว้ล่วงหน้า เพื่อในวันต่อมาผมจะได้มีความรู้มากขึ้น และข้อไหนผมไม่ไม่เข้าใจผมสามารถถามคุณครูได้
หนูเด็กหญิงกชกรชูเชิด ได้สร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดนางฟ้า ศึกษาวิธีการวางก้อนเชื้อ การรดน้ำ การเก็บเห็ดนางฟ้า ศึกษาสิ่งสภาพแวดล้อม เอื้อต่อการเจริญเติบโต ของเห็ดนางฟ้า โดยการถอดบทเรียน สอง สาม สี่ เพื่อบ่มอุปนิสัย ความพอเพียง ทำให้หนูมีความอดทนต่อการเพาะเห็ดนางฟ้า รวมไปถึงการดูแลเพื่อให้ผลผลิตออกมาอย่างดี และมีความพอประมาณในเรื่องของจำนวนก้อนเชื้อเห็ดที่มีความเหมาะสมกับขนาดของโรงเพาะเห็ด ปริมาณน้ำและช่วงเวลาให้น้ำเพียงพอกับจำนวนของก้อนเห็ดเพื่อใช้ประกอบอาหารภายในโรงเรียน และอาหารมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ช่วยสร้างรายได้ให้แก่นักเรียน ให้มีเงินเก็บอดออม และหนูได้นำองค์ความรู้ทั้งหมดไปเผยแพร่ให้กับผู้ปกครองและนำไปปฏิบัติเพาะปลูกเห็ดเองที่บ้าน โดยใช้หลัก สอง สาม สี่ รวมทั้งได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับน้องๆ และช่วยสร้างสัมพันธ์อันดีให้กับน้องๆอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุภกิจเรืองผล กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งครับ หนูได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหลัก สอง สาม สี่ ตามที่คุณครูสอนผมในเรื่องภูมิปัญญาการถอดเสื่อกกด้วยมือครับ ผมนำความรู้เหล่านั้นไปสอนน้องๆ เพื่อนๆ และคนในชุมชน และทั้งสามารถเผยแพร่ภูมิปัญญานี้ให้กับโรงเรียนเครือข่าย และคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากผู้นำท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้านและเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนของเราให้เป็นศูนย์การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาอีกด้วยค่ะ โรงเรียนวัดเปงราชบำรุงศรีวรพินิจวิทยาคารในวันนี้ จึงมีความพร้อมในการขอรับการประเมินโรงเรียนต้นแบบ และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยมานานกว่า สามสิบ ปี เป็นหลักปรัชญาอันทรงคุณค่าที่จะนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ค่ะ
ด้วยความศรัทธาที่มีต่อพ่อหลวง ผมจึงนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารโรงเรียน ในวันนี้โรงเรียนวัดเปร็งราษฎร์บำรุงมีความพร้อมที่จะเข้ารับการประเมิน เพื่อประกาศเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
Thank you. Goodbye.